สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนมาเช็คนะครับ วันนี้ผมไปดำน้ำมาได้แหวนมา2วง นะผมดำน้ำที่แม่น้ำเจ้าพระยามานะครับ อยากรู้ว่ามันเป็นเพชรหรือเปล่านะครับ มาดูกันเลย อันนี้เราก็เอาเครื่องตรวจเพชรมานะผมติดรถไว้ประจำอยู่แล้ว เดี๋ยวรอสักครู่นะ เดี๋ยวรอให้มันขึ้น พร้อมใช้งานก่อน ต้องอยู่ที่ระดับนี้โอเค กำลังปรับจูนนะครับ รอให้มันขึ้นพร้อมใช้งานก่อนรอสักครู่นะแป๊บหนึ่ง อันนี้ผมก็ดำน้ำนะมันได้มา2วงนะครับ โอเค มัน ready แล้ว นะเนี่ยครับผมตกใจมากผมตื่นเต้นมากกับวงนี้นะ วงนี้นะครับ ดูดิ เพชรเม็ดเบลอเบล่าเลยแล้วก็มีเพชรเม็ดเล็กเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็คให้ทุกคนดูมาลุ้นพร้อมกับผมเลยครับว่าจะเป็นยังไง นะเดี๋ยวขอเช็คเม็ดเล็กก่อนแล้วกันนะ อ้าว โอเคเช็คเม็ดเล็กก่อนนะค่าความแข็งจะอยู่ที่เท่าไหร่ อุ้ย เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่พอมันไปโดนโลหะมันจะดังติ๊ดติ๊ดติ๊ด เอามันโดนโลหะค่าความแข็งอยู่ที่8นะ เม็ดมันเล็กนะ เอ้าเฮ้ยค่าความแข็งถึงเพชรเลยเหรอแข็งมากเลยครับ อันนี้เม็ดเล็กนะอันนี้เม็ดเล็ก มีสีข้างๆนี้มีสีด้วยสีเขียว เดี๋ยวเช็คสีเขียวก่อน สีเขียวเสร็จแล้วก็เป็นเม็ดใหญ่นะเดี๋ยวรอดูแป๊บนึง ผมอยากรู้ว่า นะ สีเขียวก็แข็งเหมือนกันแข็งระดับเพชรเลยครับแข็งระดับ9นะ โอเคต่อมาครับลุ้นเม็ดนี้นะลุ้นเม็ดนี้ เม็ดนี้นะเม็ดนี้ เพิ่งขึ้นมาจากน้ำ กด1 2เอาแล้วไงบันเทิงกูเอาแล้วไงบันเทิงกู เฮ้ย ใช่เหรอเดี๋ยวขออีกรอบนึงขออีกรอบเพื่อความมั่นใจ1 2เอาแล้วไงเอาแล้วไง อ๋อ ลองบอกลงมา ปรับลงมาลงมา เพื่อความชัวร์แต่ปกติเขาจะให้มันขึ้นอยู่ประมาณเลข4เพื่อความชัวร์ จะรวยหรือเปล่า จะรวยไหมเม็ดนี้ เอาก็ยังแข็งอยู่ครับ ยังแข็งอยู่ยังแข็งอยู่อุ้ยอุ้ยตื่นเต้นเลย เม็ดขนาดนี้จะเท่าไหร่เนี่ย ไม่มีรอยเลยนะ มีรอยเลยนะ เม็ดขนาดนี้จะเท่าไหร่เนี่ย ยังไม่ได้ล้างนะครับ มีสภาพ อันนี้แค่มือถูนะ แค่มือถูเฉยโอเคครับ ต่อมามาลุ้นวงนี้ อีกวงนึง อีกวงนึง โอ้โห ใจชื้นแล้ว ใจชื้นแล้ววงนี้ ต่อมาวงนี้ครับ ถ้าเกิดกดโดนโลหะ มันจะดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดอย่างนี้นะ เนี่ย มันจะดังจี๊ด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 อย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเกิดเรากดโดนเพชรหรือโดนไอเนี้ย มันจะเพชรหรือพลอยหรือแก้วเนี่ย มันจะไม่มีเสียง เฮ้ย อันนี้ทะลุกราฟ แป๊บนึงนะ โอ้โห อันนี้ขึ้นเร็วมาก อันนี้เพชรแน่นอน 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 บอกเลยว่าเพชรแน่นอน เพชรแน่นอน โอ้โห ทะลุไปเลย อันนี้ทะลุแข็งมาก อันนี้เพชรแน่นอนครับ อันนี้เพชรแน่นอน ทุกคน อันนี้เพชรแน่นอนครับ แต่วงนี้ วงนี้ก็เพชรนะ มันแข็งอะ มันแข็งอะ ดูอีกรอบนึง ไอ้วงเม็ดใหญ่ๆนี่ เช็คเม็ดใหญ่นี่พอ อ้าว ชิบหายเลย หนึ่ง สอง หนึ่ง กด ขึ้นนะ แต่ขึ้นช้า แต่ก็ความแข็งระดับเพชรนะครับ เอาใหม่นะ มันก็ขึ้นนะ มันก็ขึ้นนะ แต่อีเนี้ย อันเนี้ย ไอ้วงเนี้ย เม็ดเล็กๆเนี่ย คือแบบว่ากดปุ๊บ ขึ้นทะลุกราฟเลยครับ ทุกเม็ดเลย หวานเจี๊ยบ นะ วงนี้เพชรแท้แน่นอน แต่วงนี้ผมไม่แน่ใจ ใครพอมีความรู้ว่าจะต้องดูยังไง ถ้าเกิดมันจะเป็นล้านไหมอะจะถึงล้านไหมเม็ดขนาดนี้กี่กะรัตเนี่ย เฮ้ย ทุกคน ดูดิ ตื่นเต้นเลย ตื่นเต้นครับ สุดยอด สุดยอด วันนี้ขอให้ใช่เถอะ ขอให้ใช่เถอะ โอเคครับ เจอกัน EP หน้า พรุ่งนี้ผมก็จะไปดำอีกนะครับ รอดู รอดู ไปแล้วครับ สวัสดีครับ